สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ Waterside กันนะคะ
สวัสดีค่ะท่าเจดาเจดาค่ะ
เจแป
เจแปนค่ะ
น
จะไปทำท่าอย่างนี้ค่ะ ปิดตาตลอดค่ะ เพราะรับพี่ๆไม่ได้
วันนี้วันอะไรคะ
วันนี้ดีเดย์ค่ะ เป็นวันเกิดของท่านค่ะหม่อม
ก็กำลังถ่ายวิดีโออยู่นะคะ
เพราะว่าถ่ายกล้องเพื่อนแล้วมันไม่ใช่อะค่ะ คนทำเองของตัวเองจะรู้มุม
ค่ะนางมีหลายมุมถูก
ทุกคนรู้
อันนี้เจ้าของวันเกิดด้วยค่ะ
เอาเข้าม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 า
ติดตามมาลูก
เจ้าของวันเกิดด้านไหนครับ โอเคครับผมเต้นด้วยนะครับพี่
ก็ขอให้พี่คนสวยนะคะจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความสมปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะคะ หน้าที่การงานรุ่งเรืองธุรกิจรุ่งเรืองขอให้สาวสาวสวยสวยรวยรวยให้ตลอดไปค่ะ
ขอโทษเมา
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยมาเลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมาตื้อตื้อ อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยมาเลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมาตื้อตื้อ ความรักจะช่วยมาตื้อ
ใครเป็นใครมันคงไม่ออกกันอะไรกันนักหนา นั่นก็เฮ้ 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 ก็เฮ้ ก็เข้าหน่อย เจอกัน ไปเป็นตาในรักกัน รักใครให้เธออยู่ในใจ แกก็ไม่ออก รู้แล้ว ช่วยลองเข้ามาบอกว่าเธอจะบอกว่าเธอรัก รู้มาได้ นะว่าตอนมันหัวใจมันหัวใจให้มา มันขาดคนคอย take care ก็โดนรังแกด้วยสายตา โอ้ยน่ากลัวเหลือเกินก็มันอ่อนแอนี่นะช่วยส่งคนมารักที เด็กมีปัญหา ใจไม่ได้เลยเธอไปไปเป็นฟ้าฟ้าฟ้าไปรักใครใครก็เลยต้องหา มันเลยควบคุมใจเป็นใจได้ไหม
อาจมีวันเลิกกันละอา แต่อาจจะมีนานๆเข้ามารักกันอีกครั้ง
ห้องเป็น
ขอใจเธอคืนกลับมา ตราบใดที่ฟ้าไม่มีเมฆบัง จะ